สวัสดีครับ พบกับสมถุยบอลสเต็ปกันอีกแล้วนะครับ บอลเต็งบอลสเต็ปทีเด็ดวิเคราะห์บอล วันนี้นะครับมาสรุปผลบอลนะครับประจำวันที่ 22 มิถุนายน 2568 นะครับคู่ 10 คู่นะครับที่สมหยิบมาให้วันนั้นนะครับ ระหว่างคู่แรกนะครับโยโกฮาม่าพบกับฮิโรชิมานะครับคู่นี้จบสกอร์ที่ฮิโรชิมานะครับ4-0 และมาที่กัมบะโอซาก้ากับ FC โตเกียวนะครับคู่นี้กัมบะโอซาก้านะครับชนะไปที่2-0นะครับคู่นี้นะครับสมให้ทีเด็ดไปในที่ กิฟช็อตแล้วนะครับและคู่ต่อมาครับเดนมาร์กพบกับฝรั่งเศสนะครับ คู่นี้นะครับฝรั่งเศสนะครับชนะไปที่3-2นะครับสำหรับเยอรมนีพบอิตาลีนะครับคู่นี้เสมอกันที่2-2ครับ สำหรับอุรุกวัยดิวิชั่นนะครับริเวอร์เพลทพบกับลิเวอร์พูลมอนเตวิเดโอนะครับคู่นี้นะครับริเวอร์เพลทจบไปที่2-1ครับ มาดูที่อีกหนึ่งคู่นะครับโปเกโซพบกับลาซิ่งมอนเตวิเดโอนะครับคู่นี้ลาซิ่งนะครับชนะไปที่3-0ครับ มาดูที่ลีกเกาหลีกันบ้างนะครับก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้สมด้วยนะครับคู่ต่อมาครับเดเฟนซอร์นะครับพบกับเซโรมอนเตวิเดโอนะครับคู่นี้นะครับจบไปที่2-1นะครับโดยเป็นเดเฟนซอร์นะครับที่ชนะไปนะครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมครับแอตเลติโกแอตแลนตานะครับคู่นี้นะครับพบกับอาวาราโดนะครับคู่นี้แอตแลนตานะครับชนะไปที่2-0ครับ ส่วนซานเทโมพบกับซาคาริต้าจูเนียร์นะครับคู่นี้เป็นซาคาริต้านะครับที่ชนะไปที่1-0สำหรับการสรุปผลบอลคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับอยู่ที่คอนคาเคฟโกครับนะครับ ระหว่างสหรัฐอเมริกาครับพบกับเฮตินะครับคู่นี้สหรัฐอเมริกาชนะไปที่2-1นะครับ ก็นี่ครับสำหรับ10คู่ที่สมมาสรุปให้ฟังวันนี้นะครับเพิ่มเติมนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ @st56 นะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ @st56 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมีกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลมากมายในกลุ่มสมทุกวันนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามการวิเคราะห์บอลนะครับทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับแบบละเอียดนะครับสามารถติดตามได้ที่ playlist หรือคลิป short หน้าช่องได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ